ถ่ายสินค้าด้วยมือถือยังไงให้ได้แบบนี้ มาดูกันครับ คลิปนี้นะฮะไอจะถ่ายสินค้าด้วยมือถือนะครับ แล้วก็จะใช้สเปรย์ครับเป็นลูกเล่นในการถ่ายสินค้าในเซตนี้ อันดับแรกนะฮะไอก็จะจัดฉากจัดไฟ โดยไฟที่ไอใช้เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ตัวครับ เป็นไฟ softbox สองตัวนะฮะวางด้านข้างทั้ง สอง ตัวเลยนะฮะสำหรับไฟตัวที่สามนะครับให้ใช้ไฟแสงแข็งที่สามารถปรับเป็นสีสันต่างๆ ได้ครับให้เราวางไว้ที่ด้านหลังของวัตถุครับแล้วก็ให้วัตถุเนี่ยบังไฟตัวนั้นให้มิดเลยครับถ้าเรามีแผ่นกระจกครับก็จะดีเลยนะฮะให้วางรองไว้ที่ใต้สินค้าเนี่ยเพื่อที่จะสะท้อนตัวสินค้าให้มีมิติขึ้นมาครับสำหรับการตั้งค่ากล้องนะฮะก็คือให้ตั้ง speed shutter ไว้สูงๆครับและถ้ากล้องเราเนี่ยสามารถปรับ F สูงๆได้เนี่ยก็ให้ปรับ F สูงๆเลยนะครับและถ้ายังได้ภาพที่สว่างไม่พอนะฮะก็ให้เราชดเชยด้วย ไอ เอส โอ ขึ้นมาฮะแต่ไม่ต้องใช้มากนะครับเพราะว่าอาจจะเกิด noise ได้ครับเมื่อเราจัดไฟและจัดฉากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ให้เราเนี่ยนำสเปรย์ฉีดจากด้านบนนะฮะก็จะเห็นภาพที่สวยงามออกมาอย่างนี้เลยครับ